ทั้งนี้ ผมขอยืนยัน ว่าการดำเนินการอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษ 44 แปลง ของกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นการดำเนินการตามกฎหมาย และระเบียบทุกประการ ไม่มีการแทรกแซงและเร่งรัด เพื่อเป็นการ แลกเปลี่ยนกับการถอนฟ้องคดีแต่อย่างใดสำหรับที่ท่านสสจิรพร กล่าวหาว่าการอนุญาตให้บริษัทอัครานำผงทองไปขายเป็นกระบวนการ เพื่อแลกเปลี่ยนกับการฟ้องคดีนั้น ผมขอชี้แจงดังนี้นะครับ ในอดีตที่ผ่านมา ทางบริษัทอัครา จะนำผงทองคำและเงิน ที่ได้จากการทำเหมือง มาหลอมเป็นแท่งโลหะทองผสมเงิน และทำการส่งออกไปยังต่างประเทศ ในช่วงที่คสช.มีคำสั่งระงับการประกอบกิจการเหมืองทองคำชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2560 นั้นทางบริษัทอัครามีผงทองคำและเงินค้างอยู่ในกระบวนการผลิตคือยังไม่หลอมเป็นแท่งโลหะผสมเงิน และทองนะครับต่อมาเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2560 ทางคณะกรรมการนโยบายบริหารการจัดการแร่ ได้มีมติยกเลิกการระงับ การประกอบกิจการชั่วคราว ตามที่คสช.ได้สั่งการไว้ ดังนั้นในหลักการบริษัทอัครา ก็สามารถนำผงทองคำและเงินที่เหลืออยู่นั้นไปหล่อเป็นแท่งโลหะทองผสมเงิน และส่งออกไปต่างประเทศได้อย่างที่เคยปฏิบัติแต่เนื่องจากเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2560 ทางคณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการแร่แห่งชาติได้ออกนโยบายทองคำ ซึ่งมีข้อกำหนดคือ ห้ามส่งโลหะทองคำผสมเงินออกไปขายในต่างประเทศแต่จะต้องมีขบวนการผลิต ที่ทำให้ผงทองคำผสมเงินนั้นบริสุทธิ์ก่อนซึ่งเราเรียกกันภาษาอังกฤษว่าคือ refining เพื่อเพิ่มมูลค่าแร่ทองคำตลอดห่วงโซ่อุปทานภายในประเทศนั่นเอง ซึ่งภายหลังจากการออกนโยบายทองคำดังกล่าวในช่วงแรกบริษัทอัครายังไม่สามารถหาโรงงานที่จะรีไฟผงทองคำ ที่มีคุณภาพดีเพียงพอได้จึงยังไม่ได้ดำเนินการใดต่อมาภายหลังปี 2563 บริษัทอัคราสามารถสร้างความร่วมมือกับโรงงานหลอมทองคำในประเทศให้สามารถรีไฟผงทองคำจากการทำเหมือง ให้เป็นทองคำบริสุทธิ์ได้ภายในประเทศบริษัทจึงได้นำผงทองคำที่รีไฟแล้วหล่อเป็นทองคำแท่งและส่งออกไปขายต่างประเทศดังนั้นไม่ใช่เรื่องที่การนำทรัพยากรของชาติไปแลกกับค่าชดเชยในคดีอนุญาโตตุลาการแต่อย่างใดครับผมคิดว่า สิ่งที่ผมชี้แจงมาทั้งหมดในวันนี้ผมหวังว่า ทางท่านสสจิรพร จะเข้าใจ ถึงเรื่องทั้งหมดว่าเป็นเรื่องตรงไปตรงมาไม่มีส่วนใด ที่ทางรัฐบาลจะ นำข้อเสนอต่างๆนั้น ไปแลกกับการ ฟื้นกับการฟ้องคดีนะครับ